สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับที่นี่ Autoguzcash ฮะศูนย์บริการซ่อมสีรถยนต์มาตรฐานครบวงจรครับ วันนี้ผมจะพามาดู บอดี้ CRX นะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะพามาวัดค่า ของบอดี้รถกันพอดีเราได้เครื่องมือมาใหม่ตัวหนึ่งนะฮะเป็นเครื่องมือวัดค่า ความหนาของสีนะฮะตอนนี้ค่าเป็นศูนย์นะฮะ เห็นไหมค่าเป็นศูนย์ อ่ะเดี๋ยวมาพามาดูชิ้นแรกก็คือจะเป็น บังโคลนหน้านะฮะ เดี๋ยวผมขอทำการวัดเลย323 ไมครอนนะฮะอันนี้คือความหนาของสีนะครับมาดูชิ้นต่อไปนะครับ เป็นประตูนะ219นะครับมาชิ้นต่อไปครับ เป็นบังโคลนครับ479 ไมครอนนะฮะมาดูอีกชิ้นหนึ่งฮะหลังคาเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ รถหลายคันอาจจะ ขาดการทำสีมาน้อยก็คือในส่วนของหลังคานะ319 ไมครอนนะฮะแล้วเราจะรู้ได้ไงว่า ค่าไหนมาตรฐานนะครับ เดี๋ยวพามาดูคันนี้เป็นคันที่เราเพิ่งลอกสีไปแล้วก็ ลงแค่ตัว อินบ็อกซี่เกาะเหล็กไปนะฮะ ในส่วนของหลังคานะคันนี้จะเป็น ในส่วนที่เราลอกสีไปเมื่อวานแล้วเราพ่นเกาะสนิมไปนะครับมาดูค่าของมันกัน37 31.7 ไมครอนนะฮะเห็นไหมฮะ
มองไม่ค่อยเห็น
โอเคอันนี้คือค่อนข้างที่จะบางเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว เหล็กทั่วไปเราใช้แผ่นเหล็กตัวนี้เป็น แทนค่าก็คือเนื้อเหล็กละกันพูดง่ายๆนะฮะ มาดูค่าของมันกัน ฮะเห็นไหมฮะ 8.0 ไมครอนนะฮะ เนี่ยฮะ แล้วมาดูอีกคันหนึ่งฮะ เพราะบางอย่างเรามองด้วยตาเปล่าเรามองจะไม่รู้เลยอ่ะซูมตรงนี้นึงตรงนี้เป็นส่วนที่เราลอกสีนะฮะเป็นหลังคาเหมือนกันแต่เป็นส่วนที่เราลอกสีแล้วชิ้นนี้เป็นชิ้นที่เรายังไม่ได้ลอกสีนะอันนี้เราทำไว้เพื่อเปรียบเทียบให้ลูกค้าดูนะครับ มา จิ้มไปในจุดที่เราลอกสีเห็นไหมฮะ 14.3 ไมครอนนะฮะลูกค้า อ่ะแล้วมาดูในส่วนที่ยังไม่ได้ลอกสีนะฮะ เห็นไหมฮะ386 ไมครอนนะครับอันเนี้ยมันก็คือความหนาของ สีนะครับ ขึ้นเยอะไม่ได้หมายความว่า รถคันนี้ไม่ดีหรืออะไรครับมันแค่ผ่านการทำสีมานะครับแล้วอย่างบางคันเนี่ยถ้าอย่างบางสีบางตัวเป็นสี2ชั้นพวกสีขาวมุกหรือสีอะไรพวกนี้ที่มันต้องใช้ สีพื้นชั้นแรกพื้นขาวแล้วตบด้วยมุกเนี่ยสีค่าของสีมันก็จะเพิ่มขึ้นไปนะครับลูกค้า เดี๋ยวเราจะมา ถ่ายให้ดูในแต่ละคันของแต่ละคันที่เข้ามาดีกว่าเอางี้ดีกว่านะครับสงสัยว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าค่าตรงค่ามาตรฐาน รถโรงงานจะอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวพาไปดูรถโรงงานอีกคันหนึ่งปะก่อนจบคลิป คันนี้ก็เป็น HRV นะฮะเป็นตัวนี้จะเป็นสีขาวมุกนะครับเป็นรถโรงงานเลยประวัติโรงงานไม่เคยผ่านการทำสีนะฮะเดี๋ยวเราพามาดูวัดค่า ในส่วนของบังโคลนนะ เนี่ยฮะค่าจะอยู่ที่ประมาณ100บวกลบนะฮะ100 100อันนี้อย่างชิ้นเนี้ย117ไมครอนนะฮะ เป็นค่ามาตรฐานพื้นฐานนะครับเดี๋ยวมาดูประตูอีกชิ้นหนึ่งนะฮะ เนี่ยฮะ109ไมครอนนะฮะอันนี้คือค่ามาตรฐานของสีโรงงานนะฮะ โดยประมาณก็ประมาณนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวคันไหนเข้ามาก็จะ เล่นให้ดูเป็นคันๆไปสำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ